สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆที่ลูกค้านำ Ford Ranger Wildtrak คันนี้มาติดเป็นฟิล์ม Hi Kool Ceramic Black เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าขั้นตอนการติดตั้งจะเป็นยังไงกันบ้างก่อนที่จะมาเป็นรถแบบนี้นะครับ Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะครับก็นำรถเข้ามาติดเป็นฟิล์ม Hi Kool Ceramic เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง เผื่อจะเป็นตัวอย่างให้ใครหลายๆคนนะครับ บานหน้าที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับก็คือ ซี เอ็ม สามสิบห้า หรือเทียบเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง จะสังเกตได้ว่าแม้จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็มองเห็นข้างในได้ยากมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบคันกันก่อน แล้วไปดูข้างในกันนะครับว่ามองออกเป็นยังไงตอนนี้ดูมองเข้ากันก่อนนะครับ ความเข้มนะครับ เวลาเราอยู่บนท้องถนน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในลักษณะนี้ ผมว่ามองให้ความเป็นส่วนตัวได้ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเบอร์ที่ขับง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน บานข้างที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ ก็คือ ซี เอ็ม สองสิบ หรือเทียบเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แบบนี้นะครับ เนี่ยแทบจะมองไม่เห็นข้างในเลย แต่ถ้าใครอยากได้กันความร้อนดีๆนะครับแนะนำว่าเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยจะดีที่สุดนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้เรา ถ้าเรา ถ้าพฤติกรรมการใช้ของเรานะครับ อยู่ในช่วงตอนกลางวันนะครับ แนะนำว่าเราควรใช้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พฤติกรรมการใช้เราอยู่ตอนกลางคืนด้วยนะครับ ก็แนะนำว่าเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับบานหน้าบานนี้นะครับ เราใช้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ไฮคูล นะครับ จะสังเกตได้ว่ามองออกใสสบายตานะครับ แม้จะอยู่ในร่มแบบนี้เลย อันนี้คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ มืดนอกสว่างในจริงๆ แต่ผมอยากให้เข้าใจไว้ก่อนนะครับ ว่ามืดนอกสว่างในนี้ไม่คือมันสว่างกว่าปกติ แต่ไม่ได้สว่างแบบสว่างจ้าเลยนะครับ แบบนี้ ตัวนี้นะครับ รับประกันถึง เจ็ด ปี สำหรับตัวนี้ใช้เทคโนโลยีอะไร ใช้เทคโนโลยีคือ Super Clear เทคโนโลยีนะครับ ทำให้ฟิล์มมีความใสเคลียร์มองออกสบายตา แต่สำหรับตัวนี้นะครับ ก็ติดออกมาแล้วกันความร้อนดี เป็นฟิล์มเกรดกลางนะครับ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก นี่ครับ อันนี้ก็คือวันนี้ฟ้าปิดแบบนี้ แต่มองออกใสสบายตา เวลาเราเป็นผู้ใหญ่นะครับ อายุเยอะหน่อยเราก็ขับเป็นตัวของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขับในทุกช่วงเวลาจริงๆ แต่ถ้าเรากลัวแดดกลัวร้อนนะครับ ขับเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะโอเคมากๆ กันความร้อนได้ดีมากๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ